สวัสดีครับ P.Pattaya Channel นะครับ เช้านี้อยู่ที่บ้านเกิดครับอำเภอประโคนชัยนะครับ มางานประเพณีแห่เทียนพรรษาอำเภอประโคนชัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเมื่อวานผมก็ถ่ายคลิป อยู่ในช่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็เข้าไป รับชมได้นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เช้านี้ก็มีนัดกับพี่ชายสุดหล่อนะครับพี่ปาร์คเราเองนะครับ ที่บ้านสวนภัณฑ์ทิพย์นะครับว่าอย่างนั้นนะครับ บ้านสวนภัณฑ์ทิพย์อยู่ที่บ้านกุกทมภาษาเขมรเขากุกทมอ่ะ กุกทมก็คือโคกใหญ่นั่นเองนะครับ มีนัดจิบกาแฟกับพี่ชายนะครับ ที่บ้านสวนภัณฑ์ทิพย์นะครับ แล้วกำลังจะเดินทางไปหาพี่ป้าของผมนะครับ ไปดูบรรยากาศที่สวนบ้านบ้านสวนภัณฑ์ทิพย์เป็นยังไงนะครับ ก็ออกจากประโคนชัยมาไม่ไกลนะครับ เลยบ้านห้วยอยู่ตรงบ้านห้วยปอนี่เองนะครับ เส้นทางบ้านกรวดนะครับ เช้านี้ก็อากาศดีดีเนาะ นี่นะใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่นะฮะบรรยากาศยามเช้าพระเดินบิณฑบาตนะครับเนี่ยครับ ก็เพิ่งผ่านวันเข้าพรรษาไปเมื่อวานนี้เองนะครับตอนนี้พระก็ต้องจำวัดสามเดือนนั่นเองนะครับ นี่คือวัด วัดห้วยปอนะครับเดี๋ยวดูสิชื่อวัดอะไรเอ่ยวัดห้วยปอจริงๆด้วยนะครับ แล้วก็สวนของพี่ปาล์มนี่ก็ต้องเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ นี่เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับฟ้า บโอ้นี่ครับ เลี้ยวลงมานะครับ เป็นทางลูกรังสีแดงเลยนะครับ นี่ครับ ยังเป็นแบบบ้านๆอยู่เลยนะครับ แสดงว่าฝนตกนะถนนแฉะนะครับ เนี่ยครับผมชอบจังเลยครับบรรยากาศสวนป่าๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ นี่คือการเตรียมแผนงานเตรียมงานที่จะเกษียณอายุราชการนะครับ พี่ชายผมคนนี้ก็รับราชการตำรวจนะครับ นี่ มาบ้านทั้งทีนะครับ ต้องหาคลิปฝากคุณผู้ชมให้คุ้มเลยนะครับนานๆจะได้สัญจรออกจากพื้นที่พัทยานะครับ ออกจากสวนบ้านพีพัทยานะครับนะครับ เดี๋ยววันเสาร์ก็จะเดินทางกลับพัทยานะครับ โดยทรงชัยรันนิ่งวิ่งและหล่อนะครับ ช่องของน้องชายก็จะไปส่งถึงพัทยานะครับ ไม่ต้องนั่งรถประจำทางว่าอย่างนั้นนะครับ ถึงหรือยังนอ มาครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกก็มาแบบหลงๆอันนี้ โอ้โหอันนี้ก็จะปลูกยางพารากันนะครับ เยอะเลยนะครับ มองมองดูทั้งซ้ายทั้งขวามีแต่ยางพารานะครับ อ่า เห็นพระเดินบิณฑบาตแต่ไกลเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับจับได้ละมีป้ายอยู่ไอ้มีรั้วอยู่ข้างหน้านี่นะครับ ถึงแล้วครับถึงแล้ว เข้ามาก็ประมาณสักกิโลกว่าๆนะครับ นี่ครับมีรั้วอยู่ขวามือนี่นะครับ มีอ๋อเปิดรั้วไว้รอต้อนรับพีพัทยาเลยนะครับ <laughs> น่ารักจริงๆพี่ชายเรา นี่ครับเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาดูต้นไม้ที่ผมปลูกไว้นะครับคือต้นตะเคียนทองเมื่อครั้งที่แล้วด้วยนะครับ ว่า เติบโตขนาดไหนแล้วนะครับ ถึงแล้ว สวนบ้านพันทิพย์นะครับ บ้านสวนพันทิพย์สิครับนี่นะครับ มายัง
นั่งก่อนนั่งก่อน
ครับ
นั่งก่อน
ครับพี่ มีขนมมาฝากพี่ด้วยครับกินกาแฟด้วยกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับบ้านสวนพันทิพย์ครับผม
ถูกต้องครับ เดี๋ยว มีขนมมาวางครับเพราะว่าน้องน้องสาวเขาซื้อให้ทานเดี๋ยวเราจิบกาแฟไปคุยกันไปนะครับครับ รู้ว่าน้องมานะครับ เตรียมขนมต่างประเทศมาวางด้วยครับ ส่วนผมถือสาคูไส้หมูมาฝาก มีเด็กเสิร์ฟประจำบ้านครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
นี่ยังไงนะ เม็ดลำไยที่กินก็มาเพาะลำไยต้นลำไยเพาะใส่ถุงนะเพราะมันจะค่อยๆเปลี่ยนสภาพผ่านเป็นสภาพสวน ที่กินได้มีผลไม้ผลไม้อะไร
แล้วก็อะไรนะทุเรียนก็กำลังงามใช่ไหมกำลังโต อันนี้คือจุด
ทีนี้ concept ของพี่เนี่ยทุเรียนจะเป็นทุเรียนป่าก็คือว่าปลูกบนกับไม้อื่นทีนี้มัน ได้สังเกตดูพฤติกรรมมันมันชอบนะเพราะอะไรมันชุ่มชื้นไง
โอ้
แล้วมัน
เขาจะปรับเปลี่ยนสภาพ
มันจะปรับเฮ้ยกูต้องเพราะว่าเขาสูงกว่ากูต้องแข็งแรงไม่งั้นสู้เขาไม่ได้
ใช่นี่แหละคือ ใครบอกต้นไม้ไม่มีชีวิตต้นไม้มีชีวิต เพราะว่าถ้าเราปลูกอะป่ามันก็เป็นป่ามันก็สูงแข็งอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็สวย
เพียงแต่ไปรดอย่าไปรดน้ำมันมากจนมันแฉะโคนเน่าแล้วก็ตายมันใจสออยู่แล้ว
ไอ้นี่มัน
ไม่ชอบน้ำ
ไอ้นี่มันชุ่มซะจนแบบ
ชุ่มชื้น
เออนี่เข้ามานี่แสดงฝนเพิ่งหยุดตกใช่ไหม
ใช่ ดูจากสภาพดินเลย
รบตรุบเลย
เนี่ยอยากได้บรรยากาศแบบนี้มานานแล้ว
อย่างเงี้ย
จิบกาแฟแต่ก่อนที่นี่มันดูไม่ได้แต่ก่อนมันดูไม่ได้ มันรก มันรกเพราะเราไม่ได้สร้างอะไรพวกไอ้ ไอ้ เล็บเหยี่ยวเยอะ ถึงเคยนะ
กาแฟนี่ทำไมโอ้ดูน้ำ
ใช้ได้ไหมคะรสชาติ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
อันนี้กาแฟดำเลยนะ
ครับผมกินกาแฟดำครับอายุมากแล้วต้องกินกาแฟดำถูกต้องแล้ว เป็นไงเทียนวานสวยไหมครับ
สวยมาก
นะนี่แหละคือประโคนชัยบ้านผม วัดกลางครับ หลังจากทานกาแฟมาที่เรียบร้อยแล้วพี่ป๊าบเราจะพาไปไหนบ้างครับเชิญเลยครับ
เอ่ออันดับแรกจะอยากให้เห็นไม้แดง
ครับ
ซึ่งภาษาเขมรเรียกสกรอมนะครับ
สกรอมเนาะ
สกรอมเป็นไม้ที่ทนทานแล้วก็ เนื้อไม้สวย
ครับ
ครับ อันนี้คือไม้แดงครับ อยู่ที่อยู่หน้า กระท่อมหรือหน้าบ้านในสวนพันทิพย์นะครับที่ทนทานไฟไหม้ก็ไม่ตาย
ไฟไหม้และไม่ตาย
ไม่ตายเพราะว่าอาจจะใบใบร่วง
ครับ
เสร็จแล้วก็พอฝนตกมาเขาก็ฟื้นขึ้นมา
อืม
เป็นไม้ที่ทนทาน
ไม้ทนทานคือไม้แดงเลย
เหมาะ เหมาะที่จะสร้างเป็นไม้ปลูกเป็นเป็นเป็นป่าเป็นอะไรนะเพราะทนทานต่อไฟไหม้
ครับ
อ่าต้นหนึ่ง
นะครับไป
เพราะมันจะมีหลายต้นสังเกต
อันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติไหมครับพี่
ขึ้นตามปีธรรมชาติที่ปลูกก็มีนะครับที่ปลูกก็มี
ที่ปลูกก็มีไปดูสิ สิ่งสำคัญนะครับ วันนี้ผมมาเยือนสวนพี่ชัยเป็นรอบที่สองผมจะต้องไปดูต้นที่ผมปลูกไว้ด้วยนะครับ คือต้นตะเคียนทองนั่นเองนะครับ ว่าโตขนาดไหนแล้ว นะ นี่
อันนี้คือเสาเอาที่เอาตัดต้นไม้แดงมาทำเป็นเสา สายไฟ
อ๋อนี่นะครับ เป็นเสาไฟนะครับ คุณผู้ชมครับ
ไม้แดงครับ
นี่ตัวสอบเพลิงสอบสอบเขมงเนาะ
นี่ครับ เป็น เนื้อแก่นดีเนื้อไม้สวยมาก
เนื้อไม้สวย
เนื้อไม้สวยมาก
ลำต้นสูงเลยนะครับ
และอีกอย่างเป็นไม้ที่ทนทานที่ว่าไฟไหม้ก็ไม่ตายเนี่ยเป็นเป็นข้อสำคัญของของต้นนี้
ครับ
ซึ่งบางบางสวนถ้าปลูกไม้บางต้นตายหมดก็ก็ไม่คุ้มค่าอันนี้คุ้มค่าอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน
อืม ครับ
นะครับจะเห็นไม้แดง อันนี้ครับไม้แดงไม้แดงทั้งนั้น
นี่ครับ บ้านสวนภัณฑ์ทิพย์นะครับ
อันนี้คือตะเคียนที่ทองที่ พี่พัทยามาปลูกเมื่อเดือนก่อนนะครับยังอยู่
โอ้ โอเวอร์เวอร์เวอร์เขาเขารังเขามีตรงนี้ไม่ได้ครับเนี่ยไม่งั้นเขาจะไม่เถาวัลย์เขาจะไม่เจริญเติบโต
ครับครับ เตาตะวัน ไม่ไม่โตไม่โต
ใช่เนี่ยสิ่งสำคัญนะครับ ที่ผมบอกว่าถ้าเจอเถาวัลย์ตรงไหนให้รีบเอาออกนะครับ ไม่งั้นเหมือนกับไปรัดลำต้นนะครับ นี่คือที่ผมปลูกมาครั้งที่แล้วที่แวะมาหาพี่พี่ป๊าบนะครับ นี่นี่เถาวัลย์นี่สำคัญนะครับ ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ เนี่ยครับเขาพันทำให้ต้นมันไม่เจริญเติบโตนะครับอู้ยเอาไปต่อไปต่อ
นี่ครับ นี่ก็ไม้แดงครับ
อือฮึ
เพราะว่าอยากสร้างเป็นวังไม้แดงครับวังไม้แดง
โอ้ วังไม้แดง <laughs> โน่โฆษณาแล้วมีขั้นโฆษณาด้วย <laughs>
นี่ครับไม้แดงไม้แดงเท่านั้นนะครับ
ก็ไม้แดง
ฟอร์มฟอร์มเริ่มสวยแล้วฟอร์มเริ่มสวยแล้ว
ครับ
มีตะปุ่มตะป่ำชอบตรงนี้เป็นศิลปะเปรียตัวตะปุ่มตะป่ำ
ครับ โอ้ไม้แดง
ส่วนส่วนอันนี้ ก็เรียกว่า ไม้พลวง
ไม้พลวง
ภาษาเขมรเรียกคลองครับ
คลอง
คลอง
ตรงลำต้นตรงมากๆเลย
อ่าภาษาลาวเรียกเรียกกุงแต่โตเร็วไม้โตเร็วแต่ว่า
กุ้ง
จะสู้ไม้ไม้แดงไม่ได้
ครับ
อ่าบางต้นยืนต้นตายนะครับเห็นไหมครับ
อ๋อมียืนต้นตายด้วย
ยืนต้นตายเพราะเขาสู้พวกไม้แดงไม่ได้
อ๋อ
พวกไม้แดงจะไม่มีการยืนต้นตายเป็นข้อดีของไม้แดง
ครับ ครับ ตอนนี้กระเทียมมาแล้ว เออเดี๋ยวก่อนก่อนข้ามไหมครับ ตอนนี้กำลังเพาะอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้ ไอ้ต้น อัญชันนะครับ
ฮ่า
อันอัญชันเพาะเม็ด
อัญชันเพาะเม็ดนะครับ
ส่วน อันอื่นก็ ไอ้ทุเรียนที่ติดเชื้อราตายมาก
อันนี้มันติดเชื้อรา
เชื่อได้เยอะมากๆนะครับ
อันนี้นี่ครับ
อ๋อจันผา
จันผา ที่จากเป็นรากกลายเป็นเป็น ต้นค้ำ
ต้นค้ำเลย
ค้ำยันค้ำยันได้
โอ้ มันลงมาใช่ใช่
ลงมาสวยงามมาก
นี่ครับ จันผา โอ้ ไปต่อไปต่อครับ อันนี้เรามา ลุยบ้านสวนภัณฑ์ทิพย์
อันนี้เกือบตัดทิ้งแล้วสมัยต้นเล็กๆต้องสร้างกระท่อมตอนตั้งเสาสร้างกระท่อมเกือบตัดทิ้งป้อมเกะกะ
นี่ นี่คือต้นอะไรครับ
ไม้แดงครับไม้แดง
ไม้แดงเหมือนกันเกือบตัดทิ้งนะครับ
ครับ ครับตอนนี้ก็เป็นจะเป็นต้นหลักละ
เป็นต้นหลักแล้วก็ให้อ่ามีเลื้อยเป็นด้วยเนาะ
สวยมาก อนาคตจะเก็บเก็บเม็ดเพาะเก็บเม็ดเพาะ
เก็บเม็ดเพาะนะครับเดี๋ยวก็จะได้เป็นของฝากของกลับไปพัทยาอีกเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ ข้างหลังก็มีครับข้างหลังกระท่อมไม้แดงไม้แดงเท่านั้นเลยนะ
ไม้แดง
ไม้แดงกบไม้พลวง นี่ก็ไม้แดง
โอ้โห
แต่นี่มะขามป้อม
มะขามป้อมครับ
อันนี้ขึ้นเองนะมะขามป้อมขึ้นเอง
นี่ครับมะขามป้อมนะครับโอ้ย นะครับที่สวนบ้านพีพัทยาก็มีหนึ่งต้นนะครับมะขามป้อมนะครับแต่ยังเป็นลูกออสอยู่ <laughs> พาลุยป่าแล้วนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะมีรองเท้าบูทนะครับแต่เราไม่ได้เตรียมมานะครับเราก็อีแตะนะครับ
ตอนนี้พี่พัทยาบุกแล้วครับบุกครับบุกบุกมาบุกมาสวนนี้ครับบุกนี่คือบุกครับ
บุกแล้วฮะ
บุก
ต้นบุก
เตือนสักเมตรเตือนแล้วครับ
อ๋อ เตือน
เตือน
อ๋อเตือน โอ้
ต้นนนทรี
นี่ครับนนทรีครับขึ้นเองด้วยโอ้โหดูสิ
อันนี้ขึ้นเองครับขึ้นนนทรีขึ้นเอง
ปะ
ไม้แดงร้อยตัดใช้ประโยชน์แล้วก็ยัง ยังขึ้นมาใหม่
ไม้แดงมีภาษาเขมรไหมครับ
กรอมสกรอม
สกรอมหมู
ไม้แดง
นี่ครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับในในสวนป่า
โอ้นี่ก็ไม้แดง
ไม้แดงทั้งเยอะมากๆโอ้โห
อันนี้ไว้ให้ลูกไว้หลาน
เริ่มเริ่มเริ่มเห็นเริ่มเห็นอะไรแปลกๆแล้วนะครับเริ่มเห็นเริ่มเห็นของดีแล้วนะครับ
ทำเสาบ้านเสา
อ่ะ
อันนี้
อันนี้คือ ต้นเงาะป่ะ
ทุเรียนครับทุเรียนครับทุเรียนป่าครับ
ผมเล่นมุกครับ <laughs> อ่าอ่าเชิญนะฮะนี่เป็นความภูมิใจ อ่าทุเรียนป่า
ก็ก็จะเป็นคอนเซปต์ว่ากะจะปลูกเป็นไม้ทุเรียนป่าก็คือให้เขาอยู่ในสภาพป่า
ครับ อือฮึ
อันนี้หมอนทอง
หมอนทองนะครับแต่ปลูกในป่านะครับ
อันนี้เพาะเม็ด
อันนี้เพาะเม็ด
ฮะ
เพาะเม็ด
เพาะเม็ดค่ะ
ก็ได้เอาเอาเม็ดมาปลูก
พ่อเม็ดอ่ะ
เอาก็สลัดเม็ดแล้วสลัดเม็ดนี่คือเม็ดมันนะคืรับ
อ ม
คือต้องการให้เขาแข็งแรงโดยธรรมชาติ
ครับครับ
เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในถุงรากจะขด
อือฮึ
ไม่ต้องการให้รากเขาทำงานเต็มที่เดินขยายไปไม่มีขอบเขตความแข็งแรงจะสู้ต้นนี้ไม่ได้เปรียบ
สุดต้นนั้นไม่ได้
ปลูกกับเปรียบเทียบกัน
ครับโอ้นี่คือปลูกเปรียบเทียบกันเลยนะครับ
และ อนาคตก็จะเสียบเอากิ่งนี้เสียบยอดเป็นพันธุ์ดีเหมือนกันแต่ต้องการให้ระบบรากแข็งแรง
ครับ
นี่ครับนี่
ไอเดียดีโอ้นี่กำลังขึ้นเลยนะครับ
อันนี้กะจะจะมามาเป็นเสริมรากตัวนี้เป็นรากที่สอง
อ๋อ
เป็นต้นเดียวแต่สองรากให้เขาหากินเก่ง
ครับผม
ระบบนี้
โอเคเลยโอเคเลยนะครับได้ความรู้อีกแล้วนะครับงานนี้อ่ะ นี่นะครับต่อไปนี่ประโคนชัยบ้านผมจะมีทุเรียนกินแล้วนะครับ
ยกตัวอย่างอันนี้คือทุเรียนที่ที่ซื้อมาปลูกพันธุ์ทุเรียนพันธุ์นะครับ
ครับ
แต่ตัวนี้ที่ปลูกใกล้ๆห่างกันคืบกว่าๆเนี่ย
อือฮึ
เพื่อที่จะเป็นเสริมราก
เสริมรากครับผม
เสริมรากสองรากแต่อนุเสริมไม่ได้เพราะมันห่างอนุกะจะปลูกเผื่อตัวนี้ไม่รอดตัวนู้นรอด
อ๋อนี่คือเปรียบเทียบด้วยนะครับเพราะว่า
เพราะเพราะเม็ด
เพราะว่าตรงนี้คือพ่อเม็ดนะครับนี่นี่
นี่ดูดูเมล็ดเมล็ดมันมันมันสลัดเมล็ดแล้ว
อ๋อ สลัดเมล็ดแล้วนะครับใช่ใช่ นี่ครับเป็นดอกเกลือบแต่สักเมเองท่านจ๋อ
เป็นดอกเกลือบ
ดอกเกลือบแต่นี่คือซื้อมาที่ซื้อมาต้นเท่าไหร่ครับเนี่ยต้นนี้
อันนี้ต้นละร้อย
ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับหมอนทองนะครับแล้วก็ปลูกเสริมด้วยต้นที่เขาหากินเก่งๆอะครับไม่ต้องไม่ต้องมีสายพันธุ์เนาะเพราะเอออ่ะไป
อ่า เพาะเมล็ด เพาะเมล็ด ทุเรียนบ้านก็ได้
โหนี่ลงเยอะเลยนะครับเนี่ย
อันนี้ก็เสริมรากอันอันนี้เริ่ม สลัดเมล็ดแล้วอันนี้เพาะเมล็ด
อ่ะฮะอ๋อนี่ครับชัดเจนเลยนะครับ ป๊า
แต่ตัวนี้ยังหาอาหารกับกับเมล็ดอยู่
ด ครับ
ตัวนี้จะระบบรากตอนนี้น่าจะแข็งแรงมากแล้วเพราะว่าโดนแดดโดนอะไร
ครับผม นี่ครับสังเกตดูนะครับพี่ชายผม
แข็งแข็งแรง
เขาจะทำเป็นพูนภูเขาเล็กๆขึ้นมานะครับ
หลังเต่าหลังเต่าเพื่อไม่ให้
หลังเต่าเขาเรียกหลังเต่าและนี่ผมถามเลยนะครับมันคืออะไร
หลัง อันนี้ระบบน้ำหยด
ระบบน้ำหยดแล้วทำยังไงครับ
ก็ใส่น้ำใส่น้ำในนี้ก่อนให้เต็มก่อนแล้วก็คว่ำ
กิจกรรม ให้เต็ม แล้วก็คว่ำ
แล้วก็มีปากไม้ปากพิงเอาไว้เพื่อไม่ให้มันล้มมันอะไร
แล้วแล้วยังไงดีครับแล้วแล้วน้ำมันมันก็ออกตามที่ขวดที่เราคว่ำ
มันก็ค่อยๆซึมไป
อ๋อ
มันก็ไปไม่ไม่ไปแฉะโคนเดี๋ยวจะเป็นรากเน่า
โอ้นี่นี่เอาไปลองไปใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับโอ้สนอมเตอร์
ไม่ไม่ต้องต่อท่อ พี วี ซี จะเป็นคู่ครับจะที่ที่จะเป็นคู่เพื่อที่จะ ให้เขาถ้าเกิดต้นนี้ไม่รอดต้นนี้ก็จะ
ครับ
จะอยู่คู่กัน
จะอยู่คู่กัน
ครับครับ และสังเกตดูเขาจะแข็งแรงเพราะว่าเขาเกิดจากเมล็ดและก็แทงรากเกิดมาก็หากินเองเลย
โอ้ โอ้
ไม่ต้องอยู่ในในในถุงที่ต้อง
ไม่ต้องพอในถุงแล้วใช่ครับ
มันมันจะขังมันไม่พัฒนาระบบราก
ครับ
เขาจะเดินชอนชัยไปทางไหนก็ได้
อืม นี่นะครับเดินต้องต้องระวังกิ่งไม้ โอ้โหนี่ปลูก เป็นคู่ๆเยอะเลยนะครับเนี่ย
เป็นคู่เป็นคู่ครับจะปลูกเป็นคู่ คือถ้าเขาไม่รอดตัวนี้จะทดแทนได้
ครับ
ไม่ต้องไปเสียเวลาเริ่มต้นใหม่
อืม ถูกต้องเลยถูกต้องเลยนี่นะครับ โอ้นี่ทุกต้นกำลังงามเลยนะครับ อ๋อไอ้นี่เสานี่เอาเอ่อไว้ปลูกอะไรครับเนี่ย
ไว้ปลูกต้นอะไร
กำลังเลื้อยเลยใช่ไหม
แก้วมังกร
แก้วมังกรนะครับเนี่ยอ๋อ ไม่ได้เสาแบ่งอาณาเขตนะครับปลูกเพื่อนี่
นี่เริ่มแตกใบใหม่ แตกยอดใหม่แตกใหม่
แตกแล้วนะครับนี่เริ่มแตกแล้ว
มันจะเป็นคู่ อันนี้ก็พร้อมเมล็ดนี่เมล็ดมัน
ครับอ๋อน่ะ
สลัดแล้วนี่สลัดแล้ว
สลัดแล้ว
ก็จะเป็นคู่กันก็
เมล็ดนี่คือพันธุ์อะไรหมอนทองหมดเลยไหมฮะหรือหรือ
ไม่พันพันไหนก็ได้
พันธุ์ไหนก็ได้ครับ
พันพื้นเมืองพันอะไรก็ได้
ครับ
ก็ประมาณสักเม็ดหนึ่งประมาณสักเม็ดหนึ่ง อันนี้ทุเรียน
นี่พาลุยป่าเลยนะครับเนี่ย
ให้มาให้เขาอยู่ในป่าโอ้มันเป็นป่านี่
กีตารุกดบนะจ๊อ มาดูไม้แปลกๆนะครับ ในในกลับบ้านทั้งทีโอ้นี่นี่คือปลูกแบบอยู่ในกลุ่มของต้นไม้นี่เลย
อยู่ในกลุ่มเลยให้เขารู้
ให้เขารู้ว่าเป็นป่าเดี๋ยวเขาต้องแย่งกันเจริญเติบโตแน่นอนเลย
อ่า เดี๋ยวถ้าแข็งแรงก็ค่อยๆทอนต้นไม้อื่นออกให้เป็นสวน
ครับ
จะปลูกเป็นคู่ อันนี้ปลูกไปเป็นเสริมราก
โอ้คุณผู้ชมครับ เป็นไงล่ะครับนี่ครับ
ทีนี้ข้อดีคือความชุ่มชื้นในสวนจะเป็นชุ่มชื้น
ครับ
จะเป็นภาคอีสานก็จริงแต่ว่ามันก็ชุ่มชื้นเพราะว่ามันเป็นร่ม มีใบขายน้ำขายน้ำมามันก็ ความชื้นสัมผัสมันจะมีสูง
อืม นี่ครับ
อันนี้ปลูกห่างเพราะอันนี้ก็มาอีกต้นหนึ่งไปเป็นกูเผื่อต้นนี้ตาย
ครับ
แต่ส่วนเสริมรากก็จะอยู่ใกล้ๆกันก็ประมาณคืบเกือบประมาณเกือบไม่เกินสองคืบ
อ๋อเสริมรากอยู่ใกล้ๆกันประมาณประมาณหนึ่งฟุตหนึ่งฟุตอ่าหนึ่งไม้บรรทัดประมาณนั้น
ไม่เกิน ใช่ใช่เกือบแม่นครับ
ครับสองคืบได้นั่นแหละ
ก็จะปลูกไปเรื่อยครับปลูกไปเรื่อย
โอ้นี่ปลูกไปเรื่อยจริงครับ
อันนี้รู้จักไหมครับต้นอันนี้เริ่มแก่แล้วปรงครับปรงเริ่มปรงแล้วครับเริ่มปรงแล้ว
ปรง มีมุกตลอดนะครับ <laughs> ผมต้องรับมุกให้ทันนะครับ ปลงนะครับปรงนะฮะเติมปรงที่ท่านจอแต่บรรดาโรลิงก็ปรงปลงนะ นี่ก็ทุเรียนทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับทุเรียน
ป๊าด
มันจะได้ร่มเงาส่วนหนึ่งด้วย
ครับ
แดดพอหน้าบ่ายมันก็ได้บางมันจะมีแดดบ้าง แดดบ้างแดดอ่าแดดห้าสิบ ร่มห้าสิบมันจะกลายเป็นรำไรไง
รำไรครับ
ไม่ใช่รำไรนะรำไรรำไร
รำไรนะครับโอเคครับ เออนี่นี่ผมถามนะครับนี่นี่นี่เดิมเลย
อันนี้ไม่รู้จักแต่ต้นอยู่ในในสวนนะ
เดี๋ยวซีมันกินได้ไหม
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเนาะเพราะอย่าไปเสี่ยงมันเนาะพืชป่า
ครับครับ
นี่ไปโอ้โหนี่ตลอดโอ้โหทุกซอกทุกซอย ทุกพื้นที่ทุกอนูขุมขนของของสวน
แอบ
โอ้ยเนาะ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 
คอนเซปต์จะเป็น ทุเรียนป่าสระตะลุง อ่า
ครับทุเรียนป่าเสาะตะลุงนะครับพี่ชายผมตั้งแล้วนะครับขึ้น
ขึ้นกับอำเภอประโคนชัยขึ้นกับอำเภอประโคนชัย
เพราะว่ามันมีทุเรียนศรีสะเกษแล้วนะครับเพราะแต่ละพื้นที่นะตอนนี้เราจะใช้เป็นทุเรียนป่าเสาะตะลุง
ใช่ทุเรียนป่า ก็มีป่าละอูของเพชรบุรีแล้ว
ครับ
อันนี้ไม่ใช่หมอนทองนะ
อ่ะฮะ
อันนี้แมวป่า ราชาแมวป่า มูซังคิง
ป๊า
มูสังก็คือชะมดชะมดอะนะมูซังคิงทางด้านเบตงก็จะดังนะ
ด ครับ ครับมูซังคิว
ลองลองอันนี้ลองมาปลูกทางทางของเรา
ครับ
มูซังคิงมูสังอะนะแมว
มูสัง บาท นี่ครับมีสายพันธุ์เพิ่มมาแล้วนะครับมูซังคิว
ครับ
มูซัง
มูซังคิงซอตะลุงนะตัวนี้
คิงอนุสตลุงนะครับ โอ้มือดบเนาะอ่ะน้ำน้ำน้ำไปทางไหนต่อ
ป้าไม่อ้อมออกไป
เอออ้อมได้ปะ
ครับกลับมาก่อน
กลับมาก่อนป่าบอก มูมีอยู่ต้นเดียวใช่ไหมครับมูซังคิว
ก็มีหลายต้นอยู่
อ๋อมีหลายต้นโอเค
แต่แต่ไม่อยากโชว์โชว์ต้นเดียวก่อน
ไม่มานี่เสียใจเลยนะครับนี่นะ บ้านสวนภัณฑ์ทิพย์ณโคกทมณโคกทมเห็นจ้ะโคกใหญ่ เมื่อก่อนผมว่าเป็นบ้านอะไรผมบอกผิดไปต้องขออภัยนะคลิปที่แล้ว
ปูพรม
เมื่อก่อนผมบอกเป็นบ้านอะไรนะ
ห้วยปอมั้ง
ห้วยโป
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรห้วยใหญ่ด้วย
หาเป้า
เออนั่นแหละบอกผิดไป
อันนี้ก็มูซังคิงมูซังนะราชาแมวป่า
อ๋อ นี่นะครับมูซังคิวนะครับ อันนี้อันนี้ซื้อต้นมาขนาดนี้เลยหรือเปล่า
ใช่ ซื้อมา
ต้นเท่าไหร่ครับตอนซื้อมา
ซื้อมาต้นละสองร้อย
แพงนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นสายพันธุ์ที่นะ
แต่ก็จะพยายามถ้ามันโตแข็งแรงกว่านี้ก็จะตัดเสียบยอด ต้นคู่ ให้มันเป็นสองต้น
ต้องให้มันโตกว่านี้หน่อยนะครับตัดเสียบยอดโอ้
ใช่ใช่ใช่ คือที่พยายามคู่เนี่ยให้เขาเนี่ย ใช้กิ่งพันธุ์ต้นนี้
ครับ
มันเป็นจะได้เป็นต้นเดียวกันดูว่าเป็นต้นเดียวกันนะ เราจะเปรียบเทียบว่าระหว่างมูซังคิงต้นอื่นกับต้นนี้อันไหนดีกว่าแล้วก็จะทำเป็นพันธุ์ต่อไป
อ๋อ ครับโอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม รับปากกับคุณผู้ชมเลยนะครับวันไหนมาประโคนชัยต้องมาเก็บคลิปไปฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ
เพราะว่ามูซังคิงเนี่ยมันแพงไงเพราะ
ครับ
จีนเอาไปหมดละ ของมาเลของเบตง
อืม ครับ
อ่าโลละห้าร้อยนั่นนี่ แพงแพงกว่าหมอนทอง แพงกว่าหมอนทองโลละห้าร้อย แต่นี่มาปลูกเพื่อศึกษาเพราะว่า อาจจะไม่ทนไม่เท่าหมอนทองก็ได้
ครับลอง
แต่ก็ลองดู
ลองดูครับโอเค
ก็จะมีต้นเสริมรากก็จะมีต้นคู่อันต้น
ครับ
อันนั้นต้นคู่อันนี้ต้นเสริมราก
นี่นี่คือต้นเสริมรากนะครับปลูกห่างกันสักหนึ่งฟุตนะครับ
ใช่
แล้วก็นี่คือต้นคู่นะครับนะ
ต้นคู่ เพื่อฝั่งไหนตายอีกฝั่งหนึ่งก็จะยึดอยู่ต้นเป็นตัวแทน
ครับ
ส่วนอันนู้นเป็นของหมอนทองฝั่งนู้นเหมือนเหมือนเมื่อกี้
มอนทองฝั่งนู้นครับ โอ้
จบ การนำเสนอตรงนี้
ขอบคุณมากๆนะครับพี่ป๊าบนะครับนะครับ เออนะครับ นี่ก็ เล่นด้วยกันมาตั้งแต่กนกระเมงเลยนะครับเนี่ยธรรมดาที่ไหน เราต้องได้ความรู้มากมายนะครับที่พี่เขาให้ความรู้ นี่คือศิษย์เก่าที่ไหนนะครับเกษตรใช่ไหมครับ
เกษตรบุรีรัมย์ครับผม
เกษตรบุรีรัมย์นะครับธรรมดาที่ไหน นี่แหละของแท้เขาว่าอย่างนั้นพี่น้อง นี่ครับที่จิบกาแฟผมยามเช้านะครับ โอ้ บรรยากาศเนาะหาไม่มีแล้วครับ
พักก่อนพักก่อนให้เขาไปต่อพักก่อน
อ่ะพัก พักก่อนครับนี่ครับจุด
เอาน้ำมา
คอแห้งคอแห้ง
น้ำเก็บ
บรรยากาศยามเช้านะครับตอนนี้แสงกำลังมานะครับโอ้ นี่นะครับ สน่อมนะ
ถ้าไม่มีแสงชีวิตจะไม่สดใสแสงสว่างแรก
นี่โอ้ สุดยอด